ที่เห็นนี้คือ ต้นพระศรีมหาโพธิ์วัดอินทารามวรวิหาร นำพันธุ์มาจากศรีลังกา ศรีลังกาก็นำมาจากอินเดียอีกทีหนึ่ง ที่เห็นนี่คือตุง นะตุงที่ซื้อมาจากกาดทุ่งเกวียนลำปาง เห็นขายอยู่สวยดี คณะกองทัพธรรมก็ซื้อมาถวาย เป็นพุทธบูชาที่ โคนต้นโพธิ์วัดอินทาราม เนี่ยเมื่อกี้ลมสงบสงบพอถ่ายวิดีโอเท่านั้นแหละ ลมพัดปลิวเลย แปลกเมื่อกี้นิ่งๆอยู่เลยเนี่ย ถวายพุทธบูชาตุงเนี่ย ถ้าใครผ่านไปทางภาคเหนือซื้อมาถวายตามวัดต่างๆให้พระท่านประดับไว้ใต้ต้นโพ เป็นพุทธบูชา เมื่อวานนั้นน่ะกิ่งโพมันจะเลาะต่ำลงมาให้ลูกศิษย์เคลียร์ตัดข้างล่างแล้วประดับสวยมาก นะตรง ต้นโพเนี่ยเอาผ้ามาห่มหรือเอาผ้า หรือเอาธงจากพันรังสีมาประดับก็ได้ธงธรรมจักรก็ได้มาประดับ อย่าเอาธงชาติเพราะว่าธงชาติเป็นเรื่องของชาติอันนี้เป็นเรื่องของศาสนาคือเอาธงฉัพพรรณรังสีแล้วก็ ธงธรรมจักรมาประดับของต้นโพได้เป็นพุทธบูชา เนี่ย จะงาม ลงทุนไม่มากแต่อยู่ได้นานหลายหลายวันหลายเดือน คุ้มกับเงินที่เราเสียไปรู้สึกจะคู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท โดยประมาณ เขาตั้งไว้สองร้อยต่อได้ร้อยเจ็ดสิบต่อได้ร้อยห้าสิบก็ได้ แต่การต่อของทำบุญนั้นเขาไม่นิยมเพราะบุญจะลด ต่อได้แต่บุญลดเพราะฉะนั้นถ้าไม่จะเป็นอย่าต่อ นี่ตุง บูแขวนบูชาพระพัดปลิวสวยทำให้เจริญตาเจริญใจใครเห็นก็ดีใจเบิกบานก็เราก็ได้บุญเจ้าของเงินก็ได้บุญนี่ ด้านหลังก็คือคอนโดกระดูกที่เก็บกระดูกด้านหลัง ทางคนถ่ายก็เป็นพระอุโบสถวัดอินทาราม นี่ กิ่งพันธุ์พระศรีมหาโพธิ์จากศรีลังกาจากอินเดีย มี แห่งเดียวในวัดอินทร์ หรือใครจะเอาของมาปล่อยเอาของมาทิ้งก็ทิ้งที่โคนต้นโพนี่แหละปลอดภัยใครเรียนวิชาอาคมแล้วปล่อยของก็มาทิ้งไว้ที่เนี่ย นี่ตุง ซื้อมาจาก กาดทุ่งเกวียนโดยคณะลูกศิษย์ซื้อมาถวาย มาบูชาที่โคนพระศรีมหาโพธิ์วัดอินทาราม นี่สวยเกิดก็พัดให้ดูเทวดาสำแดงเดชพัดลมพัดมาให้ดูเป็นอย่างนี้